ปากกล้าขาสั่นนี่อย่ามาเล่นกับผมอย่ามาเล่นกับผม อันนี้ฟ้องแน่นอนแล้วคุณเนี่ยไม่อยากจะใช้คำพูดว่า ไปรับงานใครมาหรือเปล่า เวลาคุณทำงานกับผมนี่ชื่นชมจัง เวลาเรื่องนี้คุณชอบนั่งเทียนเขียนข่าวไงชีวิตผมนี่มีอาชีพชัดเจน มันสรรพากรเล่นผมนะผมเสียภาษีถูกต้องในก่อนที่จะมาทำอาชีพนักการเมือง รายได้ทุกบาทตามผมเสียภาษีสำแดงได้หมด นะครับงั้นอย่ามาพูดอีกนะครับผมไม่ได้ร้องฟ้องคดีอาญาเดี๋ยวเรียกร้องค่าเสียหายเดี๋ยวคุณจะหนักและผมทราบมาว่าผู้ประกอบการที่เขาได้รับผลกระทบเขาจะฟ้องคุณหลักพันล้านนะ นะปากกล้าขาสั่นนี่อย่ามาเล่นกับผมไอ้ผมทำอยู่แล้วทุกคนที่พูดในสภาพี่น้องเวลาจะคอมเมนต์เนี่ยครับในเวลานี้คอมเมนต์ข้างล่างนี่ทำให้ผมเสียหายนะร้อยกว่าคดีนะอย่าทำนะสแกมเมอร์จะบ้าได้ไง คนอย่างผมนี่ยุ่งสแกมเมอร์คุณรู้ไหมเนี่ยที่จับหลายๆตอนที่ที่ผ่านมาเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังรู้ไหมครับ ผมนะ ที่ประสานไซเบอร์เนี่ยคุณไม่รู้จริงคุณพูดไปเรื่อยก็เพราะคุณรับงานใครมาล่ะฝากไปบอกด้วย
แต่ถ้าไม่รู้จักกับบุคคลที่เขาพาดพิงถึงใช่ไหมคะ
คุณรู้หรือยังว่าเขาไปทำอะไรผิดเขาทำธุรกิจ เขาเสียหาย ธุรกิจเขาเสียหายทั้งภายในทั้งต่างประเทศคุณไปทำอะไรหรือคุณเอาข่าวมั่วๆมาขยายความเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อน เอาตัวให้รอดก่อนเถอะเอาตัวให้รอดก่อนเถอะ
ท่านขา